20 วิธีตอบคำถาม How are you แบบง่ายๆ แต่ไม่ใช่ I'm fine เวลามีเพื่อนมาถามเราว่าคุณสบายดีไหม How are you เราจะตอบกลับไปว่า I'm fine ได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหา แต่วันนี้ฝ้ายมีอีก 20 ประโยคทางเลือกนะคะ ว่าเราจะตอบอย่างอื่นได้ว่ายังไงอีกบ้าง เริ่มต้นที่ 2 ประโยคที่ง่ายที่สุดก็คือ I'm good I'm good ฉันสบายดี หรือ I'm well ฉันสบายดีได้เหมือนกัน โดยที่ I'm well จะหมายถึงสุขภาพ ส่วน I'm good หมายถึงโดยรวมแล้ว ฉันสบายดี ถ้าจะเพิ่มระดับค่ะ ต้องการบอกเพื่อนว่าดีมากๆเลย อาจจะใช้แค่คำสั้นๆว่า awesome awesome สุดยอดมากๆ หรือ wonderful wonderful มันดีมากเลย Couldn't be better Couldn't be better ดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว ตอนนี้ดีสุดๆไปเลยค่ะ Couldn't be better หรือ never been better Never been better ไม่เคยดีเท่านี้มาก่อนเลย ตอนนี้ดีมากๆเลย Better than I deserve Better than I deserve ดีกว่าที่ฉันสมควรจะได้รับซะอีก ดีกว่าที่ฉันคาดการเอาไว้ซะอีก Better than I deserve So far so good So far so good จวบจนถึงตอนนี้ก็ดีนะ ไม่มีเรื่องอะไรให้ไม่สบายใจนะ So far so good Can't complain Can't complain ไม่มีอะไรให้บ่นนะ ทุกอย่างโอเคดี I'm great I'm great ฉันสบายดีมากๆเลย ถ้ากลางๆ ไม่ใช่ว่าดีมาก แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีค่ะ I'm alright I'm alright Not too bad Not too bad ก็ไม่แย่มากนะคะ Same old same old Same old same old ก็เดิมๆละค่ะ ไม่มีอะไรใหม่ๆ ถ้าไม่ค่อยดี Not so good Not so good ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Could be better น่าจะดีกว่านี้นะ Could be better I've been better I've been better ฉันเคยดีกว่านี้ค่ะ ตอนนี้ไม่ค่อยดีมาก ถ้าเริ่มแย่มากๆ อาจจะตอบไปว่า I feel terrible I feel terrible ฉันรู้สึกแย่มากๆ หรือสั้นๆ terrible terrible แย่มากเลยอะ I've been working so hard ช่วงนี้ฉันทำงานหนักมากเลยอะ I've been working so hard หรือประโยคสุดท้าย ฉันงานล้นมือเลยอะ I'm snowed under I'm snowed under ใครดูมาถึงตรงนี้ลองตอบคำถามฝ้ายนิดนึงค่ะ How are you เลือกหนึ่งประโยคที่ตรงกับตัวเอง คอมเมนต์ให้ฝ้ายข้างล่างนิดนึงนะคะ
อย่าลืมกดติดตามฝ้ายบน Facebook YouTube TikTok แล้วก็ Instagram นะคะ เปิดการแจ้งเตือนต่างๆ ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ความรู้ภาษาอังกฤษมีอัปเดตให้ทุกวันเลยค่ะ